สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขที่ใจ Happy Life Channel นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ วันนี้นะคะปุ๋ยจะพาทุกท่านมาทำแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้นะคะ ก็เป็นอาหารพื้นบ้านของทางอีสานนะคะ ซึ่งก็จะทำกินเป็นประจำกันอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็น ฤดูฝนแล้วนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ หน่อไม้ก็เริ่มเริ่มออกแล้วนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงนะคะ ก็ปลูกอยู่ ที่ เถียงนานะคะ ก็กิน ได้ตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าหากว่ารดน้ำนะคะ เขาก็จะออก จะออกหน่อทั้งปีเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราก็จะมาเก็บยานางก่อนนะคะ ใบยานางนะคะ อยู่บ้านเราไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ อันนี้ก็คือ มาเก็บที่บ้านพี่สาวนะคะ ปลูกไว้ ปลอดสารพิษนะคะ อยู่กรุงเทพซื้อทุกอย่างเลยนะคะ แม้แต่ใบยานางก็ซื้อ ใบแมงลักก็ซื้อนะคะ พริกก็ซื้อ ซื้อทุกอย่างเลย กินแกงหน่อไม้ทีนึงนี่หมดงบไปประมาณ ร้อยกว่าบาทนะคะ เก็บใบแมงลักก่อนนะคะ ใส่เยอะๆนะคะ จะได้หอมๆ อยู่บ้านเรานะคะ ถ้าปลูก ก็จะมีกินทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อเนาะ อยู่กรุงเทพนี่ซื้อทุกอย่างเลยนะคะ เก็บพริกไปด้วยเลย อันนี้ก็ยัง เล็กอยู่ อันนี้ก็เด็ด เดี๋ยวเราก็จะมาตำยานางก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่า ฝุ่นเยอะนะคะ แถวบ้านเราถึงแม้ว่าจะแบบไม่มีสารเคมีนะคะ แต่ก็แบบมี ฝุ่นมีอะไรจากดินจากอะไรเงี้ยนะคะ ใส่ข้าวสารนะคะ ข้าวสารก็จะเป็นข้าวสารเหนียวนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ นี้แช่ไว้ประมาณ สองชั่วโมงแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตำยานางให้แบบ ละเอียดเลยนะคะ เราจะคั้นเอาแค่น้ำของใบยานางนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ น่าจะพอแล้วแหละนะคะ ต้มหน่อไม้ก่อนนะคะ เพื่อให้หน่อไม้เขาเนี่ย จืดนิดนึง แล้วค่อยเอามาแกงนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ หลังจากที่เราต้ม หน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำย่านางลงไปนะคะ ย่านางเราก็ที่ที่ตำไว้นะคะ คั้นเอาแต่น้ำ อย่างเดียวนะคะ เอากากออกนะคะ ทิ้งไป ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวไม่นัว ไม่อร่อย เสร็จแล้วตำพริกนะคะ ใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอยาก ได้รสเผ็ดๆนะคะ ไม่เผ็ดไม่อร่อยนะ ใส่พริกลงไปในหม้อเลยนะคะ ใส่ลูกโดดลงไปด้วยค่ะ นี่นะคะ พอดีปุ๋ยนึกได้ว่าในตู้เย็นมีเห็ดอยู่นะคะ ก็เลยจะใส่ลงไปด้วยนะคะ เห็ดเข็มนะคะ เป็นเห็ดเข็มทอง แล้วก็ เห็ด ชิเมจินะคะ ใส่ไปเลย อาหารพื้นบ้านนะคะ ก็แกงแบบบ้านๆแบบนี้แหละนะคะ อร่อยเหมือนกัน แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอเห็ดสุก หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ ใส่ ผงชูรสก่อน เพื่อความอร่อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วแต่เราจะปรุงรสนะคะ ตามชอบนะคะ จากว่าน้ำปลาหมดนะคะ เราก็จะใช้เกลือแทนนะคะ ใส่เกลือแทนน้ำปลาแล้วกันนะคะ ใช้วัตถุดิบเท่าที่มีนะคะ พอน้ำยานางสุกนะคะ เราปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ ใส่ใบแมงลักลงไปได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ตาก็เอาวัวเข้าคอกแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ก็จะกลับไปกินที่บ้านนะคะ ไปฝากแม่ นี่ปุ๋ยก็ขอลาทุกท่านไปด้วยบรรยากาศนี้นะคะ ด้วยภาพนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ